สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาเชิญชวนให้พี่น้องชาวอักษรนะครับ มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เรา work from home กันมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็วันๆก็คงนั่งอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะครับ ก็มันก็มันจริงๆก็ไม่ไม่ดีกับสุขภาพเนาะแต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะครับ มันเหตุการณ์มันบังคับ แต่ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ การที่เราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างน้อยๆวันหนึ่งสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับให้หัวใจเนี่ยได้เต้นเร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันที่เอาไว้ต่อสู้กับ โรคร้ายได้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะครับ ในโครงการ Aksorn Excellent Health Charity ของเรานะครับ เรามาออกกำลังกายกัน และเอายอดสะสมการออกกำลังกายของพวกเราทั้งทุกคนในบริษัทไปเป็นยอดในการบริจาคเงินกันนะครับ แล้วก็เพื่อจะช่วยโรงเรียนต่างๆที่ ขาดอุปกรณ์ทางการศึกษานะครับ แล้วก็ช่วงนี้เรา work from home กันนะครับ วันๆเราตื่นขึ้นมาเดินลงมาหาข้าวกินเข้าห้องน้ำเข้าห้องครัวนั่งทำงาน เราแทบจะไม่ได้เดินทางไม่ได้ใช้แรงไม่ได้ใช้ไม่ได้ burn แคลอรี่กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาเวลาของเรานะครับ หลังจากที่เราหยุดเวลาหยุด เลิกงานกันแล้ว แล้วก็เอาเวลาว่างมาออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงเพื่อต่อสู้กับโควิดในช่วงนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมา มาดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
Passion ในการออกกำลังกายนะคะ ก็คือชอบเอาชนะตัวเองในทุกๆวันค่ะ พอทำบ่อยๆเข้ามันก็จะกลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำไปแล้วสำหรับใครที่อยากเริ่มออกกำลังกายก็ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆกับตัวเองดูในทุกๆวันว่าวันนี้จะออกกำลังกายให้ได้วันละสิบนาทียี่สิบนาทีเรื่องออกกำลังกายมันก็จะดู กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไป
สวัสดีค่ะ อยากขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเข้าร่วมกิจกรรม Aksorn Excellent นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันขยับร่างกายจากการที่เราทำงาน work from home นะคะ ตลอดเวลา มามาลองขยับแข้งขยับขากันค่ะ พร้อมกับการเก็บ record แถมยังได้ทำบุญไปด้วยกันนะคะ
สำหรับโครงการ Excellent Health for Charity สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ คือโครงการที่พวกเราชาวอักษรทุกท่านร่วมกันออกกำลังกายครับ แล้วเอาคะแนนนะครับ แปลงการออกกำลังกายเป็นคะแนน ได้กี่คะแนนครับ บริษัทจะสมทบตามคะแนนเลยฮะ หนึ่งคะแนน หนึ่ง บาทครับ สองคะแนน สอง บาท ร้อยคะแนน ร้อย บาท หมื่นคะแนน หนึ่งหมื่น บาท นำไปดำเนินกิจกรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของโรงเรียน ตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายนะฮะ เราจะมีทั้งการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ก็สามารถนำมาใส่เป็นคะแนนได้ ง่ายๆครับ เพียงแค่ใส่ระยะทางเช่นเดินไป สิบ กิโล วิ่ง สิบ กิโล เอามาใส่ เดี๋ยวระบบจะประมวลผลเป็นคะแนนให้กับเราเอง ส่วนท่านอื่นๆที่ไม่ได้ออกกำลังกายแค่ สี่ อย่างนี้ ก็สามารถลองคำนวณได้ เช่น การเต้นแอโรบิกนะครับ สมมุติว่าเต้นไป หนึ่ง ชั่วโมง อาจจะเทียบเท่ากับการวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมงเลยก็ได้ หนึ่ง ชั่วโมง ปกติเราวิ่งกันก็ใช้ระยะทางประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลนะครับ ก็ลองคำนวณดูก็สามารถใส่เป็นระยะทางลงไปในกิจกรรมแต่ละประเภทได้ นี่แหละครับ เอานี้พอพวกเราทุกคนออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว มีคะแนนเรียบร้อยแล้ว พอสิ้นสุดโครงการเราเอาคะแนนมารวมกันครับ แล้วทางบริษัทก็จะนำเงินนะครับ แปลงคะแนนของเราเป็นเงินครับ บริษัทออกให้เลยนะฮะ ได้เท่าไหร่ใส่เงินไปเท่านั้นเลยครับ และนำไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ครับ เช่น ปีที่แล้วครับ เราไปที่โรงเรียนห้วยกวางจิง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เราไปทำกิจกรรมก็คือไปสร้างโรงไก่ซื้อไก่นะครับ มาให้เด็กๆได้เลี้ยงนะฮะ แล้วก็มีไข่ออกมาเด็กๆก็เอามาเป็นอาหารกลางวันได้ เอาไปจำหน่ายให้ชุมชนได้ ซื้อพันธุ์ปลาครับ ไปให้เด็กๆได้เลี้ยงปลานะครับ จับปลามาขายได้เป็นรายได้ให้กับเด็กๆและโรงเรียน รวมไปถึงทำกิจกรรมอาหารกลางวันเด็กนะครับ วันที่เราไปทำกิจกรรมเนี่ยก็ช่วยเหลือหลายๆอย่าง มอบทุนการศึกษาเนี่ยครับ เป็นประโยชน์จากการที่เราออกกำลังกาย เสียเหงื่อเพื่อน้องนะครับ สำหรับในปีนี้พิเศษสุดๆเลยครับ ไม่มีปีไหนที่พิเศษเท่าปีนี้อีกแล้วครับ เพราะอะไรครับ ปีนี้ครับเราจัดทำเป็นเสมือนแอปพลิเคชันหนึ่ง สามารถวางไว้ในโทรศัพท์ได้ แล้วก็บันทึกได้ทันที ไม่ต้องกดเข้าลิงก์แล้วก็ไปนั่ง record ใน Google Sheet อีกต่อไปนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เอาโหลดใส่มือถือวางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ท่านที่ยังไม่ลงทะเบียน ลงทะเบียนที่ Register ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าลงทะเบียนแล้วนะฮะ ก็เอาเลข number ของเรานะครับ กดที่ username นะครับ ลักษณะขึ้นอย่างนี้ฮะ มือถือครับ ผ่าน Google นะฮะ มันอัตโนมัติครับ แค่กด S ลงไป เห็นเลขของเรานะครับ password จดจำเป็นที่เรียบร้อย กดต่อไปได้เลยครับ แล้วก็กด sign in ให้เรียบร้อย ก็จะเข้าสู่หน้าตาแดชบอร์ดแบบนี้นะครับ หน้าตาแดชบอร์ดจะบอกเราว่า ตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่วันสำหรับโครงการ Excellent Health Charity และตอนนี้คะแนนรวมของชาวอักษรเนี่ยไปแล้วกี่คะแนนนะปัจจุบันนะครับ วันที่ สอง สิงหาคมตอนนี้ไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คะแนน เป้าหมายของเราในปีนี้ครับ เหลืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วัน เราต้องการ ห้าหมื่น คะแนนครับ เพื่อแปลงเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับ เนี่ยแหละครับ แล้ววิธีการที่เราจะ record นะครับ ว่าวันนี้เราเดินเราวิ่งออกกำลังกายไปเท่าไหร่นะฮะ เรากดที่ My Record ได้เลย ตรงนี้นะฮะ My Record มันจะอยู่ที่ สาม ขีดนี้ครับ แล้วก็กด My Record นะฮะ ไปเลือกกิจกรรมครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อย่างเช่นการเดินใส่ตัวเลขไปเลย วันนี้เดินไปกี่กิโลเมตร พอใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กด Add Record นะครับ ข้อมูลของเราก็จะถูก add เข้ามาในตารางของเราตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าในวันนี้เราเดินไปเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่ออกกำลังกายเท่าไหร่ เมื่อเรากลับมาหน้าแดชบอร์ดครับ ก็มาดูความคืบหน้าได้นะครับ ว่าอ๋อเหลือกี่วัน รวมระยะทั้งหมดแล้วมีกี่คะแนนและที่สำคัญครับทุกท่านฮะเราสามารถติดตามความคืบหน้าของเพื่อนๆเราชาวอักษรได้ด้วยว่าตอนนี้มีใครแบบคะแนนนำเป็นที่เท่าไหร่แล้วบ้างนะครับทุกคนสะสมคะแนนเท่าไหร่อย่างนี้คุณจิตวลัยนะครับก็คุณลูกหยีเองก็มีคะแนนนำโด่งมาเลยเป็นที่หนึ่งนะครับอ่า อะไรประมาณนั้นดูได้ด้วยนะว่าเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะฮะเราก็สามารถกดลงไปที่หน้าจอเพิ่มเติมนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ประมาณยี่สิบกว่าๆน่าจะอยู่ประมาณ หน้าที่ห้านะครับอ่าก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้โครงการนี้ครับมีระยะเวลาโครงการรวมทั้งสิ้นสิบสองกรกฎาคมนะครับถึงยี่สิบหกธันวาคมนะฮะปีนี้นะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมโครงการกัน ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ